องครักษ์วังหลวงตอนที่33ความสามารถ ไม่ถึง ขณะที่วสันตฤดูของหลี่จิงหลงมาถึง เวลาตายของซงเจิ้งก็กลับมาเยือนซงเจิ้งชูธงล้างแค้นเอาคืน นำทหารที่เดิมประจำการอยู่เป่ยผิงนับหมื่นรุดมาที่นอกเมืองหยงผิงราวกับต้อนแกะวันนี้ล้างแค้นให้แก่ลูกเมียของทุกท่านการซงเจิ้ง ตะโกนสุดเสียงจนแหบพร่า นึกไม่ถึงว่าจูตี้จะทำได้เด็ดขาดมากกว่าถึงกับเรียกรวมพลกองทัพทหารเป่ยผิงที่ตนรับเข้าพวกมาอยู่ที่แนวหน้า สองทัพทำศึกกันเมื่อเห็นหน้าก็ทักทายกันโดยมีสนามรบห่าง10 จังคันไหวทุกคนล้วนตกตะลึงด้วยเหตุนี้บทสนทนาประเภทท่านพ่อท่านแม่ตายแล้วจริงหรือเออเป่าแม่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ไหมท่านอ๋องแม่ข้ายังอยู่หรือไม่จึงดังมาถึงแนวหลังทำเอาส่งจงตกใจจนเหงื่อเย็นๆท่วมหลังส่งเจิ้งเชื่อฟังความคิดไม่ได้ความของอาจารย์บรรยายพฤติกรรมโหดเหี้ยมของจูตี้ให้โหดร้ายทารุณบัดนี้คำโกหกถูกเปิดเผยซึ่งหน้าพลันคิดจะพูดส่งเดชเอาตัวรอดทว่าก็จนปัญญาจะหาลูกไม้ใหม่ๆได้อีกจึงจำต้องออกคำสั่งให้เข้าโจมตีโดยไม่สนอะไรทั้งสิ้นบริเวณสนามรบทั้งสองทัพจับมือกันพูดคุยอย่างสุขใจส่งจ้องกับตีกองอยู่แนวหลังไม่หยุดจูเสวียนโบกพัดไปมายืนยิ้มตาหยีอยู่บนหอคอยประตูเมืองหยงผิงเอ่ยด้วยเสียงดังกังวานเหยียนเอ๋อส่งทหารกอบกู้บ้านเมืองปราบปรามคนโฉดชั่วในราชสำนักลูกเมียทุกท่านล้วนปลอดภัย แต่ว่าเวลานี้ราชสำนักชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกหากเป่ยผิงถูกตีแตกเมื่อความรังทิ้งชะไหนเลยจะเหลือไข่สภาพดีบัดซบมามัวมาร่ายสุนทรพจน์อะไรตอนนี้ข้าจัดการเองจูตี้เอะอะโวยวายขึ้นคว้าคอเสื้อจูเสวียนลากเขาไปด้านข้าง จากนั้นก็ยืนตระหง่านบนหอคอยประตูเมืองหยงผิงตะโกนเสียงดังสนั่นไปทางสนามรบว่าฟังให้ดีพวกเจ้ามีตาหามีแววไหม ลูกเมียพวกเจ้าล้วนอยู่ในมือเป่ยหวังถ้าคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ก็หันไปจับเจ้าคนอ่อนหัดที่หวงจือเฉิงขุนนางชั่วช้าส่งมาซะ หวังเปิ่นหวังรับรองว่าที่บังทั้งบ้านพวกเจ้าไม่เป็นอะไรแน่ซ้ำยังจะมอบตำแหน่งและตบรางวัลให้แต่ละคนอย่างงามเรื่องราวเมื่อคราวก่อนก็จะไม่ติดใจเอาความส่วนพวกที่ยังบังอาจตะโกนบอกให้ข้าฟันพี่น้องตนเองประเดี๋ยวข้าจะไปสังหารพวกเจ้าทั้งตระกูลเอง ทหารนางจริงต่างพากันมองหน้ากันส่วนทหารเป่ยผิงฝั่งตรงข้ามได้รับคำแนะนำจากจูเฉียนแต่แรกแล้ว เวลานี้จึงร้องตะโกนอย่างร้อนเดินเร็วสิรีบมาเร็วฝ่าบาทถูกหวงจือเฉิงควบคุมไว้แล้วตามผู้ข้าไปรบช่วยพระองค์ที่นานจริง และจูเฉวียนก็ตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดรับขึ้นมาพอดียังไม่รีบมาอีกทันใดนั้นประตูเมืองใหญ่ก็เปิดออกกว้างทหารเป่ยผิงนับหมื่นกรูกันออกมาราวกับฝูงผึ้งทหารที่พ่ายแพ้สู้รับเข้ากองทัพเมื่อก่อนหน้านี้ได้ยินว่าครอบครัวปลอดภัยดีก็หมดกำลังใจสู้ยิ่งรู้ว่าคนแก่และเด็กในบ้านล้วนอยู่ในการควบคุมของจูตี้ก็ยิ่งไม่มีใจสู้ขึ้นไปอีกด้วยเหตุนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดส่งเจิ้งผู้น่าเศร้าที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้แต่มองทหารใต้บังคับบัญชาตนเองย้ายข้างภายในพริบตาเช่นนี้ไปเกือบ 10,000 คน จูเฉวียนกระโดดลงจากยอดกำแพงเมืองลงบนม้าศึกอย่างแม่นยำก่อนจะชักง้าวศึกและพุ่งออกไปตามกองทัพ จูตี้ถามอย่างสงสัยน้อง14กระโดดเช่นนั้นไม่กระแทกจนบาดเจ็บแย่หรือแต่จูเฉวียนซึ่งจิตวิญญาณกำลังฮึกเหิมย่อมไม่ได้ยินร้องตะโกนเสียงดังจากไกลๆหนุ่มๆนอกกำแพงทั้งหลายเฮ้ เวลานั้นกองทัพตัวเหยียนซันเว่ยก็พุ่งโจมตีจากสองข้างประตูเมืองร้องกูก้องพร้อมกันอย่างห้าวหาญส่งพลังสถานการณ์กับตาลปัตรในทันที ส่งจ้องเพียงแค่วางแผนเดินทางระยะยาวโจมตีจูตี้ที่เหนื่อยล้าจากการตีเมืองเป็นครั้งสุดท้ายแต่ข้าไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายกลับได้ครองเมืองหยงผิงก่อนแล้วรอตนเองเดินทางมาติดกับจึงได้เพียงแต่ถอนหายใจยาวๆอย่างเศร้าโศกให้กับโชคชะตา และเตรียมตัวเตรียมใจเข้าไปรับศึกแต่ช่วยไม่ได้ที่ฝั่งตนเองความฮึกเหิมลดหวบลงทหารหนานจริงพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าการบุกโจมตีจึงยับเยินไม่เป็นท่า ทหารหนานจริงพ่ายแพ้ไปราวกับกระแสน้ำส่งเจิ้งล้มเหลวและถูกจับโดนคุมตัวเข้าไปข้างในเมืองหยงผิงทว่าจูตี้กลับจัดงานเลี้ยงน้ำชาเชิญส่งเจิ้งร่วมงานอย่างเคารพนอบน้อมจูตี้กล่าวใต้เท้าส่งวันนี้ท่านเองก็เห็นแล้วบัดนี้จักรวรรดิต้าหมิงไม่มีใครเป็นคู่มือของพวกข้าสองพี่น้องได้อีก ราชสำนักเลี้ยงดูแต่หนอนหนังสือกลุ่มหนึ่งรู้จักแค่ร่ายกลอนเขียนบทความใครบ้างที่ทำศึกเป็นอย่าเห็นว่าเป็นกองทัพใหญ่500,000 นายนี่เป็นการส่งทหารเข้ามือท่านอ๋องชัดๆเห็นส่งจ้องพยายามแข็งขืนไม่ตอบคำจูตี้ก็เอ่ยอย่างทอดท้อนใจ ติดตามอินเหวินแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตดีหรอกหากติดตามท่านอ๋องรับรองว่าวันข้างหน้าท่านจะมีตำแหน่งใหญ่โตและมีเบี้ยหวัดมากมายท่านเองก็ทราบว่าท่านอ๋องเป็นผู้คำนึงถึงมิตรภาพเก่าเก่าขุนนางกบฏส่งจ้องพันระเบิดขึ้นมาพลิกโต๊ะน้ำชาคว่ำพุ่งใส่จูตี้และจูเชเวียนแล้วตะโกนแห่พระสุดเสียงยอมตายไม่ยอมแพ้ ในเมื่อต้องตายวันนี้ขอตายพร้อมกับพวกเจ้าจูที่พุ่งมาบังจูเฉวียนในชั่วพริบตาทั้งสองคนรีบถอยว่าหลบไม่ทันจะถูกน้ำชาบนโต๊ะสาดใส่ทั้งตัวสภาพเละเทะยิ่งนักจูตี้กล่าวเสียงเย็นได้จะให้เจ้าสมใจเดี๋ยวนี้แหละใครก็ได้ลากคอไปรุมเอาไม้ฟาดให้ตาย จูเฉวียนเงียบไปครู่หนึ่งเห็นจูตี้ศีรษะเปียกโชกก็รู้สึกขอโทษในใจได้แต่เอ่ยเบี่ยงประเด็นว่าที่แท้ก็เป็นชายชาตรีคนหนึ่งไม่รู้ว่าแต่ว่าบุตรชายหลี่จงเหวินจงเป็นเช่นไร จูตี้ผ่อนลมหายใจลงเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่าส่งทหารกลับไปสนับสนุนเป่ยผิงตอนนี้ล้วนดูพี่สะใภ้สี่เจ้าก็เก่าซื่อแล้ว จวนข้าหลวงใหญ่พิเศษเป่ยผิงกลายเป็นศูนย์บัญชาการรายงานทหารส่งไปหาเหยากวางเชี่ยวที่นอก จวนเมืองเหมือนน้ำหลากส่วนสวีเหวินก็อยู่ในห้องในสภาพมือหนึ่งเท้ากลางอีกมือหนึ่งกำตำราพิชัยสงครามสับมงกอยู่ใต้โคมไฟเสียงร้องข้าฟันดังแว่วมาจากที่ห่างไกลเสียงเทิบพึบที่ยิงออกมาจากปืนใหญ่ทำให้สวีเหวินสะดุ้งตื่นกระทันหันและจึงเดินออกไปข้างนอกห้องรับแขกเหตุใดที่ยิงปืนใหญ่กันอยู่สวีเหวินถามเกาซื่อล่ะ เหยาเกาเชี่ยวตอบว่าตรวจดูการรบที่ประตูเมืองรายงานทหารแจ้งข่าวด่วนจากลงจากม้าพลิกกายคุกเข่ากล่าวที่พื้น รายงานหวังเฟยและท่านอาจารย์เต้าเยียนทหารนานจริงสู้รบดุเดือดนักสวีหนึ่งแม่ทัพศัตรูมาด้วยตัวเองท่านอ๋องน้อยเชิญนายท้ายกลับไปตั้งรับที่ประตูจางเยี่ยและทิ้งประตูใหญ่ตะวันออก เหยากวางเชี่ยวสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะถามว่าวางเพลิงเผาเสบียงก็มาทำให้หลี่จิงหลงพลิกไปตั้งรับหรือสวีเหวินเอ่ยเกรงว่าเสบียงที่เหลืออยู่ก็มีไม่มากแล้วไม่ใช่ความผิดของท่านหรอกเหยากวางเชี่ยวกล่าวอย่างกังวลหวังเฟยจะทิ้งประตูตะวันออกไม่ได้ประตูจางเยี่ยเป็นประการสุดท้ายหากเสนาธิการทหารกองทัพใหญ่หลีจิงหลงมาโจมตีขวางไว้ไม่ไหวแน่ สวีเหวินไตรตรองสักครู่และตอบว่าถ่ายทอดคำสั่งว่าให้ฟังท่านอ๋องน้อยหลังทหารส่งข่าวคนนั้นจากไปสวีเหวินก็เอ่ยว่าสวีหนิงเป็นผู้ที่ทางเหินในราชกรแนะนำชอบใช้กลยุทธ์เสี่ยงอันตรายครั้งนี้ที่รวมกำลังโจมตีประตูตะวันออกต้องเป็นความคิดที่เขาเสนอแน่หลี่เหวินจงกับเขาไม่ได้อยู่สำนักเดียวกันต่อให้ประตูจางเยี่ยแตกแล้วเสียเป่ยผิงทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้สูงว่าหลี่จิงหลงต้องเรียกสวีหนิงกลับจะได้ไม่ถูกเขาแย่งผลงานเช่นนี้พวกเราก็คอยช่วยขณะที่ถอยทัพ ทัพหนึ่งถอยทัพหนึ่งรุกรวมพลทหารม้าทั้งหมดในเมืองแล้วตีฝ่าออกไปจากประตูจางเยี่ย เหยากวางเชี่ยวเอ่ยอย่างกลัวจนตัวสั่นกลยุทธ์นี้ของหวังเฟยเองก็เสี่ยงอันตรายหากหวีจงหลิงไม่ละโมบผลงานจะทำเช่นไรสวีเหวินตอบอย่างเย็นชามันจะต้องละโมบผลงานแน่ท่านอาจารย์เต้าเยียนไปสั่งให้ลากปืนใหญ่มาตั้งไว้หลังประตูจางเยี่ยฉวยจังหวะตอนกลางคืนมืดๆเติมดินปืนให้ดีฟังสัญญาณจากข้าถึงเวลาก็ดมยิงออกไปที่นั่นพร้อมกันก็พอจะต้องชิงประตูเมืองตะวันออกกลับมาได้แน่ เหยากวางเชี่ยวเอ๋ยใช้กลยุทธ์หลอกศัตรูก็ใช่ว่าจะไม่ควรค่าแต่การลองสวีเหวินกล่าวว่าเพราะฉะนั้นเราจึงต้องการกำลังคนจำนวนมากอย่างยิ่ง สวีเหวินกับเหยากวางเชี่ยวแบ่งกันทำหน้าที่จวบจนกระทั่งยามเที่ยงคืนสวีเหวินถ่ายทอดคำสั่งให้ปลุกสตรีคนแก่และเด็กทั้งเมืองให้ตื่นขึ้นแล้วพาคนหลายหมื่นล้อมอยู่นอกประตูจางเยี่ยจากนั้นออกคำสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ละคนรับอาวุธกับคบเพลิงจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยราษฎรส่วนใหญ่ของเป่ยผิงจิตใจระส่ำระสายยิ่งได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังจากนอกประตูเมืองตูมืดบุ่มตูมืดบุ่มเสียงแล้วเสียงเล่าซ้ำยังมีทหารบาดเจ็บถูกหามเข้ามาอย่างเรื่อยๆไม่ขาดสาย ทันทีที่ประตูจางเยี่ยแตกเป่ยผิงก็จะจบสิ้นสวีเหวินร้องกู่ก้องเสียงดังตอนนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สุด ไม่มีเวลาสนใจทหารแล้วพวกเราก็คือพลทหารหากประตูเมืองชั้นในแตกทุกคนก็ฝ่าวงล้อมออกไปติดตามกองทัพซะ สวีหนิงจู่โจมอย่างดุเดือดโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นทันใดนั้นเสียงปืนใหญ่ก็หยุดลงภายใต้ม่านราตรีอันเงียบสนิทเหลือแต่เพียงเสียงร้องอย่างเจ็บปวดทรมานของเหล่าทหารบาดเจ็บสวีเหวินใจเต้นรัวเหมือนตีกลองจูเกาซื่อนั่งอยู่บนเกี้ยวแบบเปิดคันหนึ่งซึ่งถูกยกเข้ามาน้องลาเกาซื่อถาม สวีเหวินจ้องประตูเมืองชั้นในกระเม้งตอบอย่างใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวว่าส่งออกนอกเมืองไปแล้วเกาซื่อตะลึงงันสวีเหวินยิ้มหวานหยดย้อยและเอ่ยว่าจะโทษว่าแม่ลำเอียงหรือไม่แม่มารอตายเป็นเพื่อนเจ้าแล้ว เกาซื่อหยอกล้อเมื่อครู่ยังนึกว่าท่านแม่กับน้องหนีไปด้วยกันแล้วเสียอีกสวีเหวินกล่าวอย่างโมโหสันดานเดียวกับพ่อเจ้าเลยถอยนอกประตูตะโกนดังสนั่นอย่างตึงเครียดจะต้านไม่ไหวแล้วเกาซื่อหลบไปด้านหลังแม่คุ้มกันที่นี่เองสวีเหวินเอ่ยทว่าเมืองยังไม่ทันแตกทหารรักษาการนอกประตูกลับปล่อยคนหน้าตามอมแมมผู้หนึ่งเข้ามาเสียก่อนเป็นทั่วป้าเฟิงนั่นเองทั่วป้าเฟิงเพียงมองก็พบสวีเหวินในกลุ่มคนเขาจึงเร่งม้าทะยานไปใกล้ทันทีเจอนักเอ่ยประโยคหนึ่งว่ามอบทหาร10,000 นายให้ข้าสวีเหวินร้องเห็นด้วยอย่างยินดียิ่งนักกลับมาได้จังหวะพอดีประเดี๋ยวให้เจ้า20,000เลยไม่ต่อราคา ทั่วป้าเฟิงเองก็ไม่อธิบายเขาถอยไปด้านข้างหันไปเลียบาดแผลที่หัวไหล่ในแววตาเต็มไปด้วยความคาดหวังคล้ายกับหมาป่าที่รอออกล่าสำแดงฤทธิเดชตัวหนึ่งไปจวนอ๋องนำดาบซิวจุนของข้ามาทั่วป้าเฟิงสั่งทหารชั้นผู้น้อยในหนึ่งอย่างง่ายดาย จูเกาซื่อถามว่าพี่ใหญ่จะฆ่าคนแล้วหรือทั่วป้าเฟิงเงียบเสียงไม่ตอบนอกประตูเมืองเงียบสนิทเขาแงนศีรษะมองจันทราพูดอย่างสงสัยว่าเหตุใดหลี่จงเหลิงยังไม่ตีเมืองอีกสวีเหวินอธิบายอีกครั้งหลังออกจากเมืองหากทหารหนานจิงถอยทัพเฟิงเอ๋ยอย่าได้ยอมจำนนเด็ดขาดต้องตีฝ่าออกไปตลอดทางจู่โจมกว่าพวกมันจะถอยร่นไปจากเป่ยผิงทั่วป้าเฟิงพยักหน้าจูเกาซื่อมองรอยสักบนต้นคอทั่วป้าเฟิงก่อนจะบังเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัย นั่นก็คือ ศีรษะหมาป่าที่ดุร้ายถึงขีดสุดตัวหนึ่งหลีจงเหลิงเรียกตัวชวินหนิงกลับตามคาดทว่าก่อนหน้านั้นคนเราย่อมมีสามเรื่องที่เร่งด่วนเขาจึงจำเป็นต้องปลดทุกข์เสียก่อนเรื่องอื่นล้วนไม่ใช่ปัญหาชวีหนิงที่ถูกเรียกกลับจากนานรบเดือดดาลเป็นยิ่งนักแหวกกระโจมออกแล้วคำรามดังลั่นผู้บัญชาการสูงสุดโอกาสไม่คอยท่าไม่อาจชักช้าได้อีกแล้วฐานอารักขารีบเข้ามาห้ามไว้ผู้บัญชาการสูงสุดกำลังไอ้นั่นอยู่ที่เขาสีโปรดรอสักครู่ชวีหนิงกล่าวอย่างหัวเป็นฟืนเป็นไฟไอ้นั่นนี่มันอะไรล่ะฐานอารักขาตอบอย่างคลุมเครือไอ้ก็คือไอ้นั่นนั่นแหละแต่ท้าวชวีอย่าเข้าไปเด็ดขาด ขี้แตกโว้ยชวีหนิงได้ยินเสียงคำรับหนึ่งถึงรู้ว่าไอ้นั่นคืออะไรสงครามตึงเครียดหนักยามจือเป่ยผิงก็แตกขาดแค่เพียงก้าวเดียวก็จะสามารถยึดประตูจางเยี่ยได้ขณะที่กองทัพจู่โจมเป่ยผิงอย่างดุดันจู่ๆหลีจงเหลิงก็เรียกแม่ทัพกลับมาจากสมรภูมิและตัวเองก็วิ่งไปไอ้นั่นด้านข้างเนี่ยนะ นี่มันเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรกันใต้เท้าชวีใต้เท้าชวีเกิดเรื่องแล้วกระโจมใหญ่เนื้อหลังไฟไหม้เกิดประสบอะไรขึ้นอีกเล่าตั้งแต่ตามเจ้าหลีจงเหลิงนี่ออกศึกแล้วไม่มีเรื่องให้พอใจสักอย่างสวีหนึ่งเกรี้ยวโกรธหาใดปานโยนกระบี่ยาเนื้อทิ้งอย่างแรงแล้วตะโกนว่า โยกทหาร5,000 นายตามข้ามากลับไปดับเพลิงที่นี่ช่างมันอยากทำอะไรก็ทำกันไปเถอะจากนั้นสวีหนึ่งก็หมุนกายเดินจากไปรอจนหลีจงเหลิงจัดการธุระใหญ่ทั้งชีวิตเสร็จสิ้นก็ออกมาด้วยสีหน้าซีดเหี่ยวตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าสวีหนิงไปอยู่ที่ใดแล้วหลีจงหลงถอนหายใจสั่งการว่าตีเมืองหลีจงหลงเรียกรวมกำลังทหารนำกำลังพลในมือ100,000 นายเข้าประตูเมืองตะวันออกของเป่ยผิงทีเดียวแล้วเคลื่อนกองทัพไปข้างหน้าเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนขณะนั้นประตูเมืองก็เปิดออกปืนใหญ่หงอูร้อยกระบอกส่งเสียงดังสะเทือนฟ้าดินทั่วป้าเฟิงมือถือดาบเหล็ก ห่อม้านำหน้าพุ่งออกมาทั่วป้าเฟิงนั้นเปี่ยมด้วยความกล้าหาญองอาจถึงที่สุดเขาพาทหารจวนอ๋องที่สวีเหวินแบ่งให้ทะลวงเข้ามาแนวรบข้าศึกราวมีดแหลมๆประตูจางเยี่ยเปิดออกกว้างภายในประตูทั่วทุกสารทิศล้วนเป็นคบเพลิงสะท้อนม่านนภาจนแดงครึ่งฝั่ง สตรีจำนวนไม่น้อยห้อยตะกร้าไม้ไผ่ปีนขึ้นกำแพงเมืองต่างขว้างปาสิ่งของอย่างก้อนหินหรือแผ่นกระเบื้องบินออกไปเมื่อหลีจงเหลิงเห็นกำลังทหารฝั่งศัตรูเกือบ200,000 300,000 นายก็แยกไม่ออกว่าที่ใดเป็นทหารปกติที่ใดเป็นทหารชาวบ้าน ได้ยินแต่เสียงร้องตะโกนสถานฟ้าจนถึงกับกรบเสียงปืนใหญ่มิดแม่ทัพใหญ่ศัตรูโบกธงอักษรสวีพุ่งฆ่าฟันทหารฝั่งตัวเองจนยากจะต่อกร หลี่จิงหลงทั้งปวดท้องทั้งปวดหัวรีบออกคำสั่งว่าถอยทัพชั่วคราวเปลี่ยนเป็นใช้ปืนใหญ่ยิงโจมตีจากระยะไกลอย่าทำศึกระยะประชิดกับศัตรู ทันทีที่คำสั่งถ่ายทอดไปถึงทหารกองทัพใหญ่ค่อยๆเปลี่ยนรูปขบวนแนวหลังเปลี่ยนกับแนวหน้ากองทัพใหญ่โตเช่นนี้เดิมทีก็ยากแก่การสั่งการอยู่แล้วจู่ๆก็ยินทหารส่งข่าวที่มารายงานจากแนวหลังรายงานศัตรูทางตะวันตกมีกองหนุนมาแล้วโบกธงเหยียนอ๋องอยู่หลี่จิงหลงได้ยินว่าจูตี้กลับมาช่วยรบกับพานตกใจจนฉี่แทบราดนี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรหลี่จิงหลงหลงเสียงดังอย่างตกตะลึงตกใจจนควันหาย ใต้เท้าส่งลาเจ้าคนทรยศมาถึงที่นี่ได้อย่างไรหลี่จิงหลงกุมท้องพลางร้องไม่หยุดผู้ใต้ความจาก็ยังไม่รู้ควรทำเช่นไร พวกเจ้าไปก่อนก่อนทันใดนั้นสีหน้าหลี่จิงหลงก็เปลี่ยนเป็นพิลึกพิลั่นถึงที่สุดจากนั้นก็วิ่งหาที่ถ่ายทุกไปทั่ว ขณะเดียวกันนั้นเองคุณชายซันเป่าพุ่งทะยานไปทั่วทุกแห่งในทะเลเพลิงอย่างร้อนรนเรียกหาอินฉีมาหยุดทางนี้ทางนี้จู่ๆม้าที่กำลังตกใจตัวหนึ่งก็ร้องลั่นพลางยกกีบเท้าหน้าขึ้นพุ่งมาหาอินฉีจากด้านหลังซันเป่ามือถือดาบโค้งตวัดขนานไปกับฟ้าจุดที่คมดาบคล้ายจันเสี้ยวฟาดผ่านนั้นผ่ามารูปร่างสูงใหญ่ตัวนั้นเป็นสองส่วน สะบัดไปอย่างคล่องแคล่วเลือดหยดบนคมดาบราวกับสายฝนคุณชายไปแล้วซันเป่าถอยหายใจอย่างโล่งอกและรีบวิ่งเข้ามาหาอินฉีเอ่ยยังไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดีทัพใหญ่รบกันอยู่ด้านหน้าจะไปที่ไหนได้เล่าซันเป่าตอบแพ้แน่แล้วรีบหนีเถอะขอรับ ทว่าอินฉีไม่กลัวแม้แต่น้อยทอดมองเป่ยผิงที่อยู่ไกลๆกล่าวเย้ยหยัดว่าจะหนีต้องหนีไปทางฝั่งตรงข้ามดูก่อนว่าสถานการณ์ศึกเป็นเช่นไรแล้วค่อยว่ากัน อินฉีกลับคิดอีกแผนการหนึ่งแม้จะบอกว่าหลี่จิงหลงเป็นคนกระจอกตามปกติแล้วไม่มีทางคู่มือท่านพี่ได้แน่แต่กระนั้นทัพ500,000 นายนี้ก็เยอะเกินไปจริงๆเมื่อกรูเข้ามาพร้อมกันราวกับมดจะฆ่าก็ฆ่ามีวันนี้เป็นครั้งแรกที่อินฉีเห็นการรบเช่นนี้หากหลี่จิงหลงชนะขึ้นมาเล่าทันที่กองทัพนั้นจึงชนะพวกสวีเหวินทัวปะเฟิงย่อมต้องถึงคราวเคราะห์แน่พวกเขาต้องถูกจับอย่างแน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นตำแหน่งผู้ตรวจการกองทัพของตนเองก็จะสำคัญยิ่งนัก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องคุ้มครองชีวิตพวกตัวปะเฟิงกับสวีเหวินจะช่วยจังหวะตอนชุลมุนแอบปล่อยเฉลยไปก็ยังได้ อินฉีตระเตรียมแผนการเล็กไว้หมดแล้วหวังแค่ว่าจุดจบจะไม่ออกมาเลวร้ายที่สุดก็พอซันเป่าคุ้มกันอยู่ด้านหน้าอินฉีมองสถานการณ์ศึกอยู่ไกลๆอย่างกระวนกระวายจนกระทั่งฝั่งตะวันตกชูธงของสองพี่น้องจูตี้จูเฉวียนขึ้น สองในบ่าวถึงได้วางใจลงจริงๆขณะที่อินฉีกำลังจะพูดอะไรบางอย่างทันใดนั้นที่ปลายแถวกองทัพหนานจริง ซึ่งล้อมโจมตีประตูจางเยี่ยของเปยผิงอยู่ก็เกิดความโกลาหลตามด้วยความวุ่นวายครั้งใหญ่ทั้งทหารทั้งม้าศึกจำนวนมหาศาล วิ่งมาทางพื้นที่ราบอย่างบ้าคลั่งปเป็นไปไม่ได้อินชีไม่กล้าเชื่อสายตาของตนเอง เมื่อเกิดเค้าลางว่าจะพ่ายแพ้กองทัพหนานจิงหลายแสนนายถึงกับหันกายและวิ่งหนีขณะที่แนวหน้ายังคงสู้รบอย่างสุดชีวิตทหารแนวหลังกลับกระวนกระวายใจแยกย้ายกันวิ่งเข้าไปในทุ่งหญ้ารกร้างจูตี้นำทัพโจมตีอย่างดุเดือด สวนกับทหารที่พ่ายแพ้แล้ววิ่งหนีมาพอดีส่วนจูชีเวียนก็พาอีกกองทัพหนึ่งมาจู่โจมค่ายกองทัพของหนานจิง รีบหนีอินชีร้องอย่างตื่นตระหนกกองทัพที่พ่ายแพ้ราวกับถูกภูเขาถล่มครั้งนี้ต้องหนีจริงๆแล้วมิเช่นนั้น ในความมืดอันชุลมุนเช่นนี้หากถูกคนของฝั่งตัวเองฆ่าย่อมตายอย่างไม่เป็นธรรมทว่าระหว่างที่อินฉีจูงซันเป่าวิ่งสุดชีวิตในใจก็ยังคงสงสัยไม่หยุดการนำทัพของหลี่จิงหลงย่ำแย่ถึงเพียงนี้เชียวหรือแนวหน้ายังตีเมืองอยู่แต่ทว่าแนวหลังกลับกุมไว้ไม่ได้สักนิดเสียงสู้รบดังสรานฟ้านอกเมืองเป่ยผิงซากศพเกลื่อนกลาดเต็มทุ่งหญ้าที่ประตูเมืองยังมีคน100,000 คนกำลังห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดนอกเมืองกลับเป็นทหารหลบหนีในสภาพอเนจอนาถกลายเป็นภาพสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อินชีไม่รู้ว่าหลี่จิงหลงไม่ใช่ คุมผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ไว้หากแต่ไม่ได้สนใจเลยต่างหากเพราะหลี่จิงหลงเองก็หนีเช่นกัน ทั่วฟ้าเฟิงหลับหูหลับตาฆ่าฟันจนไม่รับรู้อะไรแล้วหลังจากเข้าร่วมกับทัพใหญ่ของจูเชวียนก็ขออำนาจสั่งการกองทัพตัวเยียนซันเหวยและไล่ฆ่าทหารหลบหนีบ้าคลั่งราวกับสัตว์ป่าที่หลุดออกจากกรงเขาไล่ตามกองทัพหนานจึงออกไป10 กว่าลี้ จนกระทั่งยามฟ้าเริ่มสางถึงได้หยุดการเข่นฆ่ารวบรวมเชลยศึกและสอบถามด้วยตนเองทีละคนในบรรดาเชลยนั้นมีหลายคนที่ทั่วพระเฟิงเคยเห็นหน้ามาก่อนทูตตรวจการกองทัพสวีของพวกเจ้าล่ะสวีอินชีล่ะรองผู้บัญชาการสวีขององครักษ์เสื้อลายล่ะ เชลยศึกล้วนตอบอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราวต่างไม่ทราบว่าอินชีอยู่ที่ใดแล้วทั่วพระเฟิงถามอยู่เนิ่นนานก่อนจะตะคอกอย่างบ้าคลั่งสวีอินชีล่ะ รองแม่ทัพตกใจจนทำอะไรไม่ถูกรีบปรามอย่างตื่นตระหนกท่านแม่ทัพทั่วฟ้าฆ่าให้หมดทั่วพระเฟิงคำรามอย่างคลุ้มคลั่งฆ่าเลย ทั่วฟ้าเฟิงยับยั้งความกระหายเลือดในใจอย่างสุดกำลังหลับตาทั้งสองสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยๆสงบอารมณ์ลงมา สองมือไพล่หลังสองขาแยกออกเล็กน้อยยืนอยู่นอกค่ายใหญ่ของกองทัพหนานจินโคจรพลังสี่มุแถมวยไทจีในกายครบรอบหนึ่ง กำจัดความคลุ้มคลั่งไม่สบายใจออกไปดวงตะวันยามเช้าลอยขึ้นสาดแสงสีแดงไปทั่วแผ่นดินทั่วป่าเฟิงค่อยๆลืมตาทั้งสองข้างออกคำสั่งอย่างเรียบเฉยไม่ต้องฆ่าแล้วปล่อยพวกมันไปเถอะ รองแม่ทัพตะลึงจนวิญญาณหลุดออกจากร่างได้แต่ตอบติดๆกับขัด ฆ่าไปแล้วทั่วพระเฟิงหันกายหยิบดาบซิวฉุนขึ้นแล้วร้องว่าอ้อเช่นนั้นก็เอาศีรษะกลับไป ถ่ายทอดคำสั่งบรรดาพี่น้องกินข้าวเช้ากันก่อนกินข้าวเสร็จก็ไล่ตามต่ออินชีกดมือไว้ที่ข้างลำคอศพของชีวีหนึ่งคุ้นคิดสักพักแล้วเอ่ยสายเกินไปเสียแล้วซันเป่าไปหาธงแม่ทัพชวีหนิงมาซันเป่าทำตาที่สั่งแล้วอินชีก็สั่งต่อเราลงใต้ตลอดทางรับทหารที่แพ้ตามทางไว้ก่อนดูว่ามอบให้ใครได้บ้างแล้วค่อยวางแผนอีกทีสีหน้าซันเป่านั้นลังเลยิ่งนักอินชีจึงถามทำไม ไม่อยากช่วยคนของราชสำนักหรือซันเป่าตอบตามที่ผู้น้อยคิดให้พวกมันเป็นไปตามยถากรรมดีกว่าให้หนีไปเถอะขอรับอินชียิ้มแล้วกล่าวว่าไม่น่าจะปล่อยให้พวกมันหนีส่งเดชไม่ได้เด็ดขาดลีจึงหลงไม่รู้ว่าเป็นหรือตายหากแม่ทัพหลักรบจนตายแล้ว ผู้ใต้บังคับบัญชาหลบหนีถือว่าผิดอย่างใหญ่หลวงตามกฎหมายจักรวรรดิต้าหมิงต้องประหารก้าวชั่วโคตรอินชีอธิบายทหารพวกนี้ล้วนมีลูกเมียรออยู่ในนครหลวงทั้งสิ้น แนวหน้ามีรายงานทหารมาไม่ว่าจะทหารหลบหนีหรือแปรพักครอบครัวกันล้วนต้องรับโทษไปด้วยเพราะฉะนั้นเป็นทหารหลบหนียังไม่สู้ตายคาสนามรบซันเป่าแต่พยักหน้าศีรษะและชูธงขึ้นทหารพ่ายแพ้ที่อยู่ไกลๆเห็นตัวธงชวีก็ทยอยกันเข้าใกล้อินชีกับซันเป่า อินชีกล่าวต่อว่าหากเป็นท่านพี่ข้าที่กำลังสั่งการจะต้องสั่งให้ไม่ยอมจำนนสังหารทหารนั้นจึงได้แพ้ไปด้วยเลยถ้าเป็นเช่นนี้ครอบครัวของพวกมันก็อาจได้รับรางวัลของครอบครัวผู้พลีชีพ500,000 คนที่นี่เมื่อครอบครัวเดือดร้อนไปด้วยก็จะเป็น2 ล้านชีวิตจะไม่ช่วยไม่ได้ ท้องฟ้าสว่างโร่อินชีกับซันเป่ารับทหารที่พ่ายแพ้เข้าร่วมถอยร่นไปทางทิศใต้คณิทหารหลบหนีกลายเป็นแมลงวันไร้หัวอีกทั้งยังได้ยินว่าแม่ทัพหลากลี้จึงหลงเป็นตายร้ายดีไม่ชัดเจนจึงจำเป็นต้องตามอินชีไปอย่างไม่รู้ชะตากรรม รอจนรวบรวมได้เกือบ10,000 คนหลังเป็นรูปเป็นร่างอินชีก็เรียกตัวพลทหารยศสูงในกองทัพอย่างหัวหน้ากองแต่ละคนมาแบ่งอำนาจทหารให้ไปและสั่งให้เปลี่ยนรูปลักษณ์ทิ้งม้าแล้วเดินด้วยเท้าถอดรองเท้าทหารลงไม่นานกระปุกแนวตั้งหรือแนวนอนไว้ที่ฝ่าเท้า และเริ่มหนีตายนี่แบ่งเป็นสองทางทางหนึ่งเดินไปตามแม่น้ำห้ามขึ้นฝั่งจะไม่ต้องเดินในเขตน้ำตื้นอีกทางหนึ่งตามข้ารวมตัวกันที่ต้นน้ำไปเต๋อเจ๋อซันเป่าถามอย่างสงสัยนี่จะทำอะไรก็รับอินชีตอบเรียบเป็นทหารหลบหนีก็ต้องใส่ใจกลยุทธ์ทำศึกข้าไม่ชำนาญแต่ถ้าเรื่องนี้น่ารับรองว่าเป็นยอดฝีมือ ขอบคุณครับ